สวัสดีค่ะ เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันกับ ไมค์ก็ไม่พลาดการรีวิวเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นชุดแต่งแบบไฮไลท์มากๆเลย ก็จะมาเป็นชุดงานของ HAMER รอบคันนะคะ รถที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว ฟอร์ดเรนเจอร์ XLT นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะสำหรับรุ่น XLT ของเรานะคะ เขาก็จะมีเกียร์ธรรมดาเข้ามาด้วยราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งนะคะ พร้อมๆกันกับไมค์กันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวด้านบนเลยนะคะสำหรับตัวด้านบนนะคะ ก็จะมาเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นตัวแรดนะคะ เราก็จะทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะคะสำหรับสกู๊ปลูกค้าก็สามารถเลือกได้ จะมีทั้งตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็ทรงฟิตแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Raptor นะคะ จะมาเป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นตัวสีดำตัวฟอนต์ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ อยากได้สีไหนนะคะ สามารถแจ้งกลับมาได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟหน้ามัสแตงแบบนี้เลยนะคะ เราจะเปลี่ยนยกโคมให้กับลูกค้าเลย จะเป็นมัสแตงแบบเต็มระบบ จะมาเป็นตัว daylight และใส่เป็นครีบมัสแตง ตัววงแหวนทรงกลมนะคะ มาพร้อมกับตัว Daily Eye นะคะ สีแดงให้กับลูกค้า สำหรับชุดกันชนด้านหน้าของเรานะคะ เขาจะมาเป็นงานของ HAMER นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ King Series นะคะ ตัวป้ายตัวนี้สามารถปรับกระดกได้นะคะ แล้วก็มีห่วงรากจูงให้กับคุณลูกค้าด้วย กันแข้งของเรานะคะ เขาก็จะมาครบเซตเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวเราก็เอาเข้าเซตให้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นตัวซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะใส่หมุนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความดุดันเพิ่มความสวยให้กับตัวรถ มาพร้อมกับตัวยางแฮนคุกนะคะ AT2 นะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70R16 นะคะ ลายแม็กตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ อยากได้ลายไหนแบบไหนสามารถแจ้งกับเซลล์ได้เลยนะคะ แล้วไม้ก็จะใส่ในส่วนของตัวชุดครอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบโลโก้ เบ้ารองมือครอบมือจับนะคะ มาก็จะปิดให้หมดเลย มาพร้อมกับฟิล์มนะคะ กันสาดแล้วก็ราวหลังคาสีดำด้านนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับความแข็งแกร่งนะคะ เป็นงานของ HAMER เช่นกันนะคะ ตัวนี้คือแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราก็จะใส่สติกเกอร์นะคะคำว่า Raptor ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มแบบว่าสีสันนะคะ แล้วก็ความลงตัวของตัวรถนะคะ เพื่อให้แบบว่าดูสวยงามยิ่งขึ้น สำหรับ roll bar นะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานของ HAMER รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของไทเทเนียมนะคะ เป็นทรงขายาว มาพร้อมกับไฟเบรกนะคะ ด้านหลังเลย ไฟหน้าเรามีเป็นมัสแตงอยู่แล้วนะคะ ไฟท้ายเราจะขาดไฟท้าย LED สี smoke ทรงเมกาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสเต็ปไฟเหมือนกันสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับกระบะท้ายเราจะใส่เป็นตัวชุดครอบนะคะ ก็คือครอบกระบะท้ายให้แบบนี้เลย จะใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD นะคะ เป็นสีดำเงาสำหรับตัวนี้ลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีดำเงาสีดำด้าน หรือว่าเป็นสีไหนๆสำหรับตัวกันชนนะคะ กันชนท้ายตัวนี้เราก็ยังใช้เป็นงานของ HAMER ก็อย่างที่ไมค์บอกนะคะ ก็คือคันนี้เป็น HAMER รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นรุ่นของ Nova Series นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ ไฟเบรกไฟถอยนะคะ เข้าเซตให้สำหรับ XLT เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมาด้วยนะคะ เราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นไงสวยไหมสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าลงตัวมากๆ สวยงามมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยนะคะที่ 0892424073 นะคะ หรือจะเป็นเบอร์พี่บีมนะคะที่ 0922763689 นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือสามารถติดต่อเราทั้งสองคนได้เลยนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหน ชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ เราพร้อมจัดหนักแล้วก็จัดเต็มให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย